ตอนนี้พ่ออายุ60กว่าแล้วที่มีอยู่ตอนนี้คือมรดกมูลค่าหลายพันล้านพ่อไม่มีลูก แต่จากการเสาะหา ก็ได้รู้ว่ามีเจ้าอยู่ซึ่งทำให้พ่อเสียใจยิ่งนัก ที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่ เพื่อเป็นการไถ่โทษ พ่อจึงได้ตัดสินใจ ลงชื่อของลูกเอาไว้ในพินัยกรรม รีบมาหาพ่อทันทีที่ได้รับจดหมายฉบับนี้ ลงชื่อ หลิน จง หยวน พ่อ
จะไปไหนเหรอครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อไปเที่ยวเหรอครับ
เปล่าค่ะเยี่ยมครอบครัว
อ๋อ
แล้วคุณล่ะ
ผมไปร่วมประชุมทางการแพทย์ที่โตเกียวนะครับ
อ๋อ พ่อจะเป็นที่ปรึกษาผู้ทรงเกียรติด้วยนะคะ
อ๋อ
รูปเขาในลงหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะคะ
พ่อคุณชื่ออะไรเหรอครับ
หลินจงหยวนค่ะว่างๆก็แวะมานะคะ
อ๋อ น้าของผมเพิ่งเสียชีวิตในโตเกียวเขาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณพ่อด้วยนะคุณน้าผมก็เลยขอให้ผมมาที่นี่
อ๋อ
เพื่อจัดการทรัพย์สินของเขานะครับ
อ๋อ
ฮะพ่อคุณชื่อหลินจงหยวนเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อฉันก็ชื่อหลินจงหยวน
ฮะ
ฉันได้รับจดหมายจากเขาดูสิ
ฉันก็ได้รับจดหมายเหมือนกันเนอะ หลินจงหยวน เหมือนกันเป๊ะเลยนะ
คุณคะ พ่อฉันก็ชื่อหลินจงหยวนค่ะ ฉันก็ได้รับจดหมายจากเขา
ฮะฮะ
มาถึงกันสักที พอรอเจอพวกเธอมานานแล้ว ไหนช่วยแนะนำตัวสิ
หนูชื่อ
โอ้ไม่เป็นไร ทีละคนก็ได้เอาละ แม่ของเธอคือซิวหลานหรือว่าเซียวผิงล่ะ
แม่หนูคือเสือพิงค่ะหนูชื่อเผยฟาง
งั้นเหรอ ลูกเหมือนเซียวผิงมากเลยแล้วแม่สบายดีไหม
แม่เป็นโรคหัวใจค่ะส่วนใหญ่จะนอนอยู่บนเตียงเนี่ย
น่าสงสารจัง พอจะส่งเงินให้รักษาตัวนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วลูกล่ะ
อ๋อ จิงเฉียนค่ะ
โอ้ ลูกดูเหมือนซิวหลานมากเลยได้ข่าวว่า แม่ของลูกตายแล้ว
เมื่อ10 ปีก่อนค่ะ หนูอยู่คนเดียว เป็นเด็กกำพร้าค่ะ
น่าสงสารจัง แล้วตาของลูกเป็นอะไรเหรอ
หนูตาบอดตั้งแต่5 ขวบค่ะ บอดสนิทเลย
บอดสนิทเลยเหรอ ลูกนี่ช่างโชคร้ายยิ่งนัก พ่อน่ะไม่เอาไหน น่าจะส่งจดหมายไปเร็วกว่านี้
พ่อค่ะ
จากนี้ไปลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วเธอคงจะเป็นลูกของซัลลี่ใช่ไหม
อ๋อค่ะใช่แล้วค่ะคุณพ่อ
ไม่ได้เป็นสามีของหลงหลงเหรอ
อ๋อไม่ครับเราเพิ่งมากันเองครับผมหวงอี้เฉียงครับ
อ๋อก็ดี
อาจารย์ วันก่อนฉันขอโทษนะขอบคุณที่ช่วยฉัน
โอ้คนนั้นโยนเขาลงมา หน้าเขากระแทกกับหิน ว่าไงนะ โอ้ หล่นมาบนกิ่งไม้ เฮ้ยเฮ้ยหุย